เมื่อเช้าก็มีการขยับเขยื้อนหน่อยนะ ไอ้ตัวชน ตัวที่ทำการแสดงวันที่ 10วันอาทิตย์นี้ที่เรืองชัยนะครับ ก็ขยับเขยื้อน ขยับเขยื้อนนิดนึงเป็น 28.6 แล้วนะครับ แบ่งสินสอดเหรอ สินสอด ถ้าได้ก็ได้ไม่เยอะแล้ว เพราะเวลาที่เราเพิ่มเขาเนี่ยเราเพิ่มทีละ M 2 M เพิ่มทีละ M 2 M นะครับ ถ้าจะแบ่งแบบไม่เยอะมากหรืออะไรมากเนี่ย ทักเข้ามาหาผมเนี่ยทาง Messenger นะครับ ทักเข้ามา หรือจริงๆอ่ะ เข้าไปในกลุ่มผมอ่ะ จะง่ายหน่อยนะครับในกลุ่มซุปเปอร์เจียงก็จะง่ายหน่อยนะครับพี่อู๊ดแกนั่นอยู่ เมื่อเช้าเช็คเป้าดีมากครับ ดีดีชอบแหละชอบแหละนะครับ พอเราเช็คเป้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เพิ่มความสดสมบูรณ์ก็พร้อม 100% นะครับ ทั้งสองตัวเลย ทั้งตัวที่ตีวันที่ 10นี้ แล้วก็วันที่ 16นะครับ ที่สนามเทิดไทย พี่โอ๋สวัสดีนะครับ ไก่ก็เป็นไก่เจ้าโชคมีชัยเนี่ยเป็นไก่เหนือนะ เป็นไก่ทางเหนือ จริงๆสำหรับผมเนี่ย ผมพูดได้เลย ผมไม่ค่อยยึดติดสายนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเป็นไก่พวกเนี่ย ผมก็จะสบายใจนะครับ ถ้าเป็นไก่พวกกันเนี่ย เราก็สบายใจ คือมันก็ไม่น่าทำผมผิดหวัง วันที่พ่อมันตีพ่อมันนะครับ เราก็ได้ตังค์มาแล้ววันนั้นนะครับ แล้วพี่โอก็ซื้อมาวันที่พ่อมันตี เป็นลูกเจ้าเรือรบนะครับ ถึงมันเป็นถึงโครงสร้างทางเหนือมันก็หาคู่ยากแล้วล่ะพอเขาชนะสวยมาเนี่ย เป็นลูกเรือรบแม่มันคือเป็นไก่ภาคกลางทั้งคู่นี่แหละนะครับเขาซื้อไปแล้วเขาเตะ